กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ ในคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์นะครับก็จะมีพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งนะเรื่องของเรือโนอาห์นะครับเรือโนอาห์เนี่ยนะฮะตำนานน้ำท่วมโลกนะเขาก็ตามหากันนะครับว่ามีจริงหรือไม่อย่างไรนะเรือโนอาห์นะเรืออาร์คของโนอาห์นะครับซึ่งเขาก็เลยหยิบ หลักทางวิทยาศาสตร์นะขึ้นมาค้นค้นหาค้นคว้ากันนะครับ เมื่อกล่าวถึงตำนานน้ำท่วมโลกนะเรื่องราวมักจะพบอยู่บ่อยครั้งในต่างประเทศทั่วโลกทั้งในยุโรปอเมริกาเอเชีย หากวิเคราะห์รายละเอียดในตำนานเหล่านี้เนี่ยด้วยวิธีการคิดแบบวิทยาศาสตร์ผลที่ออกมาที่น่าสนใจก็คือตำนานน้ำท่วมโลกปรากฏอยู่หลายแห่ง นะหนังสือ ทิเมอุสของเพโตรได้เล่าถึง ตำนานน้ำท่วมโลกว่าซีอุสหรือซูสเนี่ยนะครับเทพราชาทรงพิโรธที่มนุษย์เนี่ยทรงที่มนุษย์เนี่ยทำสงครามฆ่าฟันกันไม่เลิกจึงอยากลงโทษให้สิ้นซากด้วยน้ำหนึ่งในเทพไททันนามว่า โพมีธีอุสนะครับทราบความก่อนจึงได้นำข่าวไปบอกกับ ดิวคาเลียนลูกชายกึ่งเทพของตนทำให้เขาเนี่ยสามารถเอาตัวรอดจากน้ำท่วมในครั้งนั้นได้ส่วนฟากตะวันออกก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำท่วมโลกด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอวตารของพระวิษณุมาเป็นปลาชื่อ เอ่อ เอ่อสัพพลินะครับ เพื่อช่วยเหลือมนุษย์คนแรกก็คือพระมนู ให้รอดพ้นจากน้ำท่วมโลกในช่วง เอ่อพรหมราตรีนะครับ จนกระทั่งได้ก่อตั้งวงมนุษย์ขึ้นมาแล้วก็ตอนหลังเนี่ยยังไปสังหารอสูรชื่อ ชื่อไฮ ไฮเอ่อเอ่อไหคลีวะนะครับ ซึ่งลักเอาพระเวทไปจากพระพรหมดังปรากฏในคัมภีร์ มัตสยปุราณะ แต่ปริศนาน้ำท่วมโลกที่โด่งดังและก็ถูกกล่าวมากที่สุดก็คือตำนานน้ำท่วมโลกในพระคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งกล่าวถึงผู้พระผู้เป็นเจ้านะส่งน้ำมาล้างโลกเพราะเห็นว่าโลกเนี่ยมีแต่ความเสื่อมทรามแล้วก็มนุษย์ในยุคนั้นเนี่ยทำเรื่องไม่ดีไม่งามกันมาก ในเหตุการณ์น้ำท่วมโลกครั้งนั้นนะพระผู้เป็นเจ้าเลือกผู้รอดนามว่าโนอาห์กับครอบครัวรวมถึงสัตว์ต่างๆนะโดยอาศัยอาร์คเรือหรือยานแบบแบบหนึ่งนะครับที่ออกแบบเพื่อรองรับสถานการณ์โดยพระองค์เนี่ยต้องการให้โนอาห์นำสิ่งมีชีวิตบนโลกขึ้นเรือไปด้วยอย่างละคู่ เพื่อให้รอดพ้นจากการถูกน้ำท่วมในครั้งนั้น อาร์คสร้างจากไม้โกโกเฟอร์ ทากันรั่วภายในและก็ภายนอกด้วยยางไม้หรือว่ายางมะตอยประตูเข้าออกด้านข้าง ตัวเรือมีสามชั้น นะพื้นที่ถูกแบ่งเป็นห้องซึ่งขนาดของเรืออาร์คเนี่ยแปลงมาจากหน่วยคิวบิต แล้วจะกว้าง ยี่สิบสองจุดแปดหก เมตรยาว หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่งหก เมตรสูง สิบสามจุดเจ็ดหนึ่งหก เมตร แต่ถ้าเป็นหน่วยคิวบิกหลวงของอียิปต์เรือก็จะใหญ่ ขึ้นมาอีกก็คือกว้าง ยี่สิบหกจุดสี่ห้า เมตร ยาวสิบ ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดเจ็ด เมตร สูง สิบห้าจุดแปดเจ็ด เมตร หากนำเรือเปรียบเทียบกับเรือไททานิกแล้วความยาวกับความสูงของเรือไททานิกเนี่ยสูงกว่าเรืออาร์คมาก โดยเรือไททานิกกว้าง ยี่สิบแปด เมตร ยาว สองร้อยหกสิบเก้า เมตร สูง ห้าสิบสามจุดสาม เมตร และก็มีถึง เก้า ชั้น มากกว่าอาร์คเนี่ยนะครับ หก ชั้น ไททานิกรองรับผู้โดยสารกับลูกเรือได้รวม สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะ อันนี้ก็คือเป็นสถิติคร่าวๆนะฮะ พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ